สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ถึงแล้วนาดอกไม้ นาดอกไม้ครับอำเภอราษีไศลฮอดแล้วฮอดแล้วเขตราศีแล้วครับพี่น้องครับ เส้นยางชุมน้อย ไปราศีครับฮอดบ้านนาดอกไม้เอาก็เลี้ยวขวามาเส้นข้อวังครับเลี้ยวมาเส้นข้อวังโอ้ฐานบั้งไฟพี่น้องมาฮอดแต่เช้าครับเพราะว่าเมื่อคืนเราเล่นเลิกประมาณตีสี่นี่เป็นเส้นข้อวังพี่น้องครับมันนาดอกไม้คันเลี้ยวคันเลี้ยวซ้ายบางหนึ่งนั่นก็สิออกไปทั้งเส้นนั่นศรีสะเกษครับฝั่งทางนี้ที่กำลังแล่นอยู่นี่คือออกไปทั้งเส้นข้อวังอำเภอค้อวังสิบเอ็ดกิโลสันหลักกิโลมาพี่น้องมาครับทางมาง่ายมาสะดวกพี่น้องวันนี้ยังว่าท่านได้ไล่เพราะว่ามันบ่ทันได้ฮอดเวลาเวลาพี่น้องตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงเพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งก็เลยถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งเส้นทางไปเส้นทางมาครับว่าเป็นจั่งใดแน่โอ้พี่น้องทางนี้เพิ่นหว่านข้าวล่ะข้าวเขียวข้าวยาวล่ะตอนนี้อยู่ทางบ้านผู้ขายังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่คันแท้คันเทอก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นเริ่มหว่านแล้ววันนี้เจอกันครับที่บ้านด่านสร้างปีตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับซึ่งบ้านด่านนี่เขาเคยมานี่หลายรอบแล้วครับจนนับหลงแล้วและสิ่งสำคัญที่ลืมบ่ได้อีหลีก็คือผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนเพิ่นเปิดโอกาสให้กับศิลปินได้ทำมาหากินว่าช่วงที่โควิดช่วงที่โควิดไปทำมาหากินหรือเปิดทำการแสดงไสบ่ได้ ก็ได้โอกาสบ้านสร้างปีนี่แหละพี่น้องพี่น้องในชุมชน เพิ่นพร้อมฮบปรบมือกันเอา เอาหมอลำคณะนั้นคณะนี้มาลงก็แล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นสิมาลงว่าซั่น เพิ่นก็ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับ อบอุ่นใจได้อพี่น้องประมาณนี้ ซ้ำมาบ้านกับของ เป็นเส้นออกไปขอวังยโสครับ บ้านด่านตำบลสร้างปี ตอนนี้ถึงบ้าน ดอนขยอม บ้านอย่างบ้านเขา บ้านเขาหรือบ้านอย่าง จากโลละพี่น้องแล่นมานี่อันนี้ผ่านมาแล้วสี่ สี่นาทีห้านาทีสิบเอ็ดกิโลนี่ตอนนี้แปด ผ่านมาแล้วสามกิโลแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ทราบว่าเป็นงานบุญบั้งไฟ อาจจะสวยๆสวยๆมากครับกิจกรรมมันมีอย่างแน่ก็สิได้ ตามติดสุดตัว เมื่อวานนี่ไล่บ่ได้พี่น้องเพราะว่า คลื่นบ่มีเลย โอ้ YouTube ล่มว่ามันคลื่นบ่มี คลื่นหลายครับคลื่นโทรศัพท์หลายแต่ว่า YouTube ล่มบ่สามารถที่สิโหลดได้ แล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ๋อวังเก้ากิโล พอออกจากบ้านด่านสร้างปีไปนี่มันสิบ่ไกลพี่น้องไปบ้าน ไปอำเภอขอวังที่เราไปสุดเทื่อครับ บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันมาแยกข้างหน้านะครับพี่น้อง แยกข้างหน้าคือทางเข้าบ้านด่าน กิโลเมตรที่แปดนี่มันบ่พี่น้อง นี่คือแยกบ้านด่านครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้ว ว่ารอบนี้เพิ่นสิเฮาเล่นอยู่ไสแต่ละพี่น้อง เทื่อนี่สิใช้พื้นที่ของโรงเรียน จัดงาน แต่รอบนี้ ปลูกอิหยังนี่คือสีดน้ำนี่ ปลูกหอม ฮอดแล้วครับพื้นที่โรงเรียนครับ บ่รู้ว่ารอบนี้สิเล่นไส น่าจะโรงเรียนเหมือนเดิมเพราะว่าร้านค้าร้านขายเพิ่นมาฮอดแล้ว ลงได้บ่ล่ะพี่น้อง รอบก่อนรถเฮาลงจั่งซี้ล่ะไปติดบัดทีนี้ ติดขี้ตมบัดทีนี้เอา แล้วทางเข้าสนามโรงเรียน สนามครับพี่น้องครับ สิโยกเข้าจั่งใดบัดทีนี้เอา ปรับปรุงใหม่ไปแต่ว่ากลางวันมันเข้าได้ไหม เป็นตะล บ่ปัญหา
จอดหม้องเก่าเราบ่ โอ้ย พู้นทางนำแม่นุ่ย
แต่ทางไหนติ
มาพู้น
เก่าแต่เก่าเขาเป็น
บ่แล่นแอบไปนี่ซั้นดอก
มันเป็นขนได้เท่าแต่เก่า
อื้อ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 
จะพี่บ่
จักละฮ้านเขาอยู่พี้
ดินอันนี้คือลงคือลงมุบกับหมอกได้ดอก
เดี๋ยวมันเป็นดินหมองหมอง
เออ
จักอยู่ดิ
คือถ้าโตนก็โตนจุดกับหมอกเลย
เราจอดนี่ก่อนก็ได้ อย่าฟ้าวแล่นไปในห่ามันอันนี้
ไม่ล้มหรอก
เออ
ที่หมายเป็นที่เรียบร้อยหอดเป็นขั้นที่สามต่อจากรถแม่นุ่ยมาที่นี่ไปจริงเจ้าไปซักผ้ามาฮอดหมองแล้วบัดนี้เสื้อผ้าหน้าแพงเอาไปซักจักหน่อยก็สิได้มาละ
หน้าว่าทาแป้งยังมาแยงใส่กัน แต่ผมก็บ่หวี อื้อ เฮ็ดก๊อกน้ำก็คือเห็นแท้
เฮ้ยทีมงานเข้มแข็งเถอะวะหาลุยลุยลุยฮอดแล้วพี่น้องสนามโรงเรียนที่เก่าเหมือนเดิมดินหมองนี่บ่มีคำว่าลมพี่น้องแต่ว่ามุบ <laughs> คันมาคือโตนจุดบาทเดียวเลยแต่ว่ามื้อนี้เหมาะดีอยู่ครับพี่น้องครับพื้นที่ร้านค้าร้านขายก็จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่รถหมอลำพี่น้องบัดที่นี้อะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องฝากกดตามกดกระดิ่งกดซับสไครบ์ด้วยนะครับอยากสำคัญที่สุดอย่าลืมอย่าข้ามโฆษณาพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เฮ็ดคลิปครับและฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเพจพยุทธเด้อกำลังเฮ็ดเพจใหม่พี่น้องครับยงยุทธลำเพลิน Official คือเก่าครับคือกันคือเก่า เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บางเทื่อคือจั่งมื้อวานนี่แหล้ว เน็ต เอ่อ เฟซ เอ่อ YouTube ไลฟ์บ่ได้ ก็สิได้ไลฟ์ทางเพจให้พี่น้องได้เบิ่ง ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้กำลังแรงใจครับ เอาสู้ๆครับทีมงานครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง